ก็สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox map ได้รับพลังจากพระเจ้านะครับ มาดูกันว่า map นี้จะสนุกหรือไม่เรามารอดูกันมาเริ่มเล่นกันเลยวันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันผมเล่นไปนิดหน่อย นี่นี่นี่ กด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  อันนี้เงิน นี่เอามาซื้อตรง เอามาซื้อนี่ เออ นี่ซื้อไปเลยสิบห้าบาท เออ กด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  กดให้มันไป กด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 เราจะสร้างให้หมดเลยวันนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มีอยู่สามร้อยซื้อพลัง เออ นี่ไงเราซื้อนี่ได้ นี่ซื้อไปแล้ว บาจะ ว่าจะทำยังไง นี่ กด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  อ๋อเป็นดอกไม้ กดเข้าไปกดที่ที่ที่จุด เรา ซื้อตรงนี้ ซื้อใหญ่ได้มากมีสิบบาท นี่ นี่ซื้อไปเลย คืออะไรปืนเหรอยังไงไปฟังคนอื่นเลยเด้ อุ้ยไฟ ไม่ อ้าว ไอ้พลังน้ำแข็งนี่วะ อู้อู้ ต่อสู้กันโคตรดุเดือด อันนั้นพลังไงก็ไม่รู้อย่าไปแค่มันเยอะ เยอะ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  มาดิวะ อยากจะดูว่าใครจะพลังเก่งกว่า นี่ โอ้ฟันทีเดียวแตก นี่ อยากโดนไหม มาดิ อ้อเอ้า แย่งขนาดนั้นเลยเหรอ โคตรแรงแล้วว่าเรารีบสร้างดีกว่า รีบสร้างรีบไป กดกดกดได้ได้บันไดมาแล้ว มา นี่ แล้วก็นี่ ไม่พอ ใจ ซื้อแบบ ไหนบอกครา เอ้ย ใจ สู้หรือเปล่า ไหน บอกฉัน ยังไม่หมดอีกแล้ววะ โอ้ยโอ้ยเสือเยอะบักกูไม่มีเยอะบักแล้ว ดิซื้อไปเลย เอาเงินเอาเงิน เราเก็บอาวุธไว้ฟันคนอื่น นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ให้แรงแห่งแสง จูบี้จูบี้ เพียง เออมันอยู่นั่น ยิงแม่งไปเลยยิงไปเลย เหมือนมันไม่รู้สึกอะ เดี๋ยวเอ้ยนี่ไงมึงฆ่ากูเหรออีแดงมึงเจอกู เอ้ยอ้าว ทีเดียวร่วง พลังโคตรกาก เฮ้ย ใจสู้หรือเปล่า สงสารเงินมั่งนะ วันนี้เราเรียนแป๊บเดียวอีกแล้ว นี่เก็บเงินเก็บ ยอเงินเต็ม อย่ามาเล่นตรงนี้กันอีกอะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะอ้าว ไม่มีเงินแล้วกูก็บอกว่ากูไม่มีเงินแล้ว อืมสู้หรือเปล่า ใจ น่าบ้า เหรอ ไม่ได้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 อะไรวะ จุบจุบจุบอ้าว เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  ทุกคนดูนะ มันจะหมุนดูนะปุ๊บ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  เก็บโบเงินกูเยอะแล้ว ซื้อได้ยังซื้อแล้วซื้อได้หมดเลยซื้อได้หมดเลย ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินแล้วอะ ไม่มีเงินขอข้าวกินหน่อยพี่ ขอข้าวกินหน่อยพี่ผมไม่มีเงินพี่ผมไม่มีเงินแล้ว พี่ผมไม่มีเงินช่วยผมด้วยผมไม่มีเงินเอ้า เอ้า พี่หยอกวิญญาณย้อนพี่หยอกวิญญาณย้อน ยิงอะไรมาใส่บ้านเนี่ยเดี๋ยวตบเลย โอ้ ดูถึงดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาค้างคาวมาแดกเลย นี่ บอกเลยไม่เหลือกระดูกอะนี่ค้างคาว นี่หมัด หมัดพี่โคตรแข็งอะต่อยทีอะบอกเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยโอ้หมัดโคตรเรียบ เจอ อ้าว อุ้ยน่ารักกะตามูมิอ้าว เออหน้าสุดหล่อหายไปอ้าว โอเคค่อยยันชั่ว ค่อยยันชั่วหน่อย ทำไมกูอยู่คนเดียว กดไปอีกกดให้ตายไปเลยกดให้เพื่อนระเบิดไปเลย นี่ ก็ไม่เท่าแบบนี้แหละ คืออะไรมันคืออะไร ผมจะซื้อแล้วนะผมจะซื้อแล้วนะ เย้ นี่คืออะไรวะไอ้กูจะขาอ้าวโอ้ยหน้าสวยๆตายแน่ อ่ะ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 ตายแน่ มึงเสร็จกู บ้านไหนวะ ที่แบบมันโหดๆอะ อยากเจออยากเจอไฟวะอยากเจอไฟอยู่หัวแต่ โอ้ยมันเพิ่งเกิดพอดีเลยเกิดใส่โจรใส่โจร มันใส่โจรใส่โจร มันใส่โจรใส่ของโจร อ้าว เย้ เกือบได้เกือบได้ทุกคนเกือบ ได้ ว่า โอ้ย มาเหรอมาสิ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 บอกแล้ว ใครโอหนึ่งก็กูเนี่ย ขออย่ากันหนา ว้า ไปแล้วจ้า กับคุณนะ ขอบคุณสำหรับสุดโคตรสวยอะทุกคนโคตรสวยอยู่นางมันร้าย โคตรสวยสวยมากดูหน้าโอ้โห ปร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  เก็บเงินเยอะๆเอาไปเติม เก็บ โอ้ย เก็บ เก็บ กูไม่มีเกินได้ สร้างแค่ชั้นนี้กูก็จะตายแล้วสั้นชั้นสามกูจะรอดไปเลยอ่ะ ใจ สู้เยอะเปล่า ในบอกใคร เอาไปเยอะๆเอาดีธนูไปด้วยฟุ้งฟิงอาตันมุงมิง โอ้ยบ้านนี้มันปิดเดียวเอามาบ้านนี้มั่ง คิดว่ามีแสงแล้วจะเท่มากเหรอเจอนี่ไปหน่อยวะ พี่กี้อะไรเกิดขึ้น มันไม่รู้ตัวมันเร็วมาก เออมันก็ยังต่อสู้กันอยู่เยอะ มันไม่รู้เรื่องหรอก สู้กันมาไหม โอ้โหโคตรแยก แยกเกิน โอ้โหสู้จนแหลกจะว่าเอาหนึ่งก่อนดีกว่า โอ้โหค่ะ เดี๋ยวว่าอย่าไปดีกว่า เอาบ้านนี้ เอาบ้านนี้เอาบ้านนี้ อ่ะ มันตายแน่ อ้าว เสร็จ เขาเรียกว่าเสร็จ เสร็จเจิน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เออไปต่อสู้กับ ไอห้องแสงมันไม่อยู่หรอกไม่ โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปื้อ ปื้อปื้อ โอเคสู้กัน เอ้ย อย่าทำบ้านคนอื่นเยอะเธอ อีเด็กว่า เอาไหม ก็มาดิใคร กลัวอ่ะ ฮะใคร กลัวอ่ะใครกลัว ก็มาดิ บอกแล้วพลังที่พี่มันเทพ ก็ไม่อยากจะพูดอ่ะ ก็มันเทพเกิน เทพเกินจนแม่ยับไม่ได้ เดินมันโคตรไกลแล้วก็จะเดิน เดินเดิน ไก่ ดูสภาพ โอ้โห มันคนหนักใจชีวิต ใจ สู้หรือเปล่า ไหน รอค่ะ งั้นวันนี้ก็ขอกันแค่นี้ครับเพราะว่าผมสร้างไม่เสร็จนะมันนานเกิน งั้นก็เจอ ก็ก็เกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเอาผิดแป๊บนึง เจอกันเอาเจอกัน